เดี๋ยวนี้เวลากองทัพเรือเขารุกกันนะครับเขาไม่ได้ใช้เรือดำน้ำครับเขาใช้เรือประมงคุณไป
ฮะ พอมึงมาบอกให้เอาเรือประมงไปรบกัน ประเทศใดก็เอาเรือประมงไปรบกัน เรือประมงก็ยังว่าเรือประมง มันบ่แม่นเรือรบ บักปัญญาอ่อน บักปัญญาอ่อน
ดำส้ม เท้ง ทิม ทอน ช่อ ไอ้ข่าวเนี้ย มึงจริงไหม ถามหน่อย ถามจริงมันจริงไหม ไอ้ที่บอกว่า ไอ้ฮุนเนี่ย มันสนับสนุนพรรคเองอะให้มันเป็นรัฐบาล มิน่าล่ะถึงปกป้องกันจังเลยนะ จริงไหม จริงไหม อย่าโกหก ถ้ามึงโกหกนี่กูขอแช่งให้แม่ง ชิบหายเลยนะ จริงไหม ไอ้ที่ ปั่นวาทกรรมทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อการเนี้ย ทำไมไอ้ฮุนมันมาพูดแบบนี้ พวกเดียวกันเปล่า โอ้โหมิน่าปกป้องกันอยู่ได้ ทหารตายแม่งไม่รู้กี่ศพ พวกมึงก็ยังมาด่าทหาร มึงนี่โดยเฉพาะช่อเนี่ยนี่บอกว่าเอาแผนการรบออกมาเนี่ย เอาแผนการรบออกมาให้ดูดิกลางมาดูดิอ๋อมึงจะเอาไปฟ้องไอ้ เหม็นใช่ไหมเนี่ย จริงหรือเปล่า อย่าให้รู้นะ รู้นี่แช่งถึงพ่อถึงแม่เลยนะ ประเทศชาติกำลังมีภัยมึงมาด่าทหารมึงมาขออะไร ขอดูแผนการรบ มึงไส้ศึกหรือเปล่าถามหน่อยตอบด้วยตอบด่วนไอ้ด้อมต่างๆเนี่ยมึงอย่าเอาไอโอมาคอมเมนต์มึงเอาตัวจริงมาคอมเมนต์ตอบด่วนเลยเรื่องนี้จริงไหม ถ้าจริงแล้วมันยังไง ตอบด่วน
มาและมาเรื่องแล้วเด็กทารกงอแงตาเทงออกมาบอกจุดยืนว่า ถ้าเกิดว่าไม่เลือกเขาให้แลนสไลด์ตอบแล้วเลือกตั้งเสร็จเขาก็ไม่ร่วมกับภูมิใจไทยกำหนดอีกแล้วสมัยก่อนก็มีลุงไม่มีเรานี่มาอีกแล้วจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทยจะถ้าไม่ได้แลนสไลด์ก็จะเป็นฝ่ายค้านคือครูจะไม่ทำประโยชน์เพื่อชาติเลยค้านอย่างเดียวฮะค้านอย่างเดียวไปหาเรื่องเขาในสภาอย่างเดียวเฟี้ยงข้าวเฟี้ยงของอย่างเดียวนั่งชันเข่าในสภาด้อยค่าพรรคโน้นเป็นอย่างนั้นพรรคนี้เป็นอย่างนี้แล้วไอ้นโยบายที่ทำไม่มีไม่เห็นไหมพี่น้องเห็นยังคะเลือกเข้าไปสิมันจ้องแต่จะเป็นฝ่ายค้านไงแล้วอย่ามาจำกัดจำเขียดสิว่า ร่วมกับใครไม่ร่วมกับใครคุณคือเสียงของประชาชนในชาติเข้าใจยัง ยังต้องให้บอกอ่ะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณรับประทานเงินเดือนฟรีไปเท่าไหร่ ฮะรับประทานเงินเดือนฟรีไปเท่าไหร่แล้วนี่หลังเลือกตั้งจะไม่จับมือกับใครถามคนอื่นเขาหรือยังเขาอยากจะจับหรือเปล่าแต่คนอื่นเนี่ยเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเด็กจะร่วมก็ร่วมเขาไม่ได้ติดอยู่แล้ว มีเด็กที่ ด้อยค่าทหารมีเด็กที่หมิ่นสถาบันมีเด็กที่กระทำความผิดเยอะแยะให้ดูแลอย่างใกล้ชิดคนมีอายุพรรคใหญ่ไหนเขาก็ยินดีที่จะร่วมกับเด็ก ตัวเองเป็นเด็กกระเลวกระลาดหาความดียังไม่ได้เลยนี่พูดได้เต็มปากเลยไหนลองพูดความดีออกมาสิฮะฉันพูดอะไรผิดเอาปากกามาวงเลยสำหรับอีพรรคส้มเนี่ย2 ปีเนี่ยไม่เคยได้ผลงานกินเงินเดือนฟรีสร้างแต่ปัญหาหมิ่นสถาบันด้อยค่าทหารชิงชังชาติตัวเองต้อยไข่ต่างด้าวอุ้มต่างชาติ ผิดสักข้อไหมยังมีหน้ามาบอกแลนสไลด์ถ้าไม่ได้จะไม่ร่วมกับใครตายห่าเลยชีวิตนักการเมืองหนึ่งชีวิตตั้งหน้าตั้งตาจะเป็นฝ่ายค้านโอ้โหทัศนคติคุณแย่มากค่ะนะคุณถามคนอื่นก่อนเขาอยากร่วมกับคุณไหม นะคะก่อนที่คุณจะมาบอกว่าคุณจะไม่ร่วมกับใครถ้าเกิดคุณไม่ได้แลนสไลด์คุณจะไม่ร่วมกับภูมิใจไทย พรรคส้มบอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีแค่2สีก็คือสีเทากับสีส้มปะโอ้ยทำไมอวดเก่งอวดดีอย่างนี้ล่ะคะคุณน่ะมันสีดำแต่คุณบอกคนอื่นก็สีเทาคุณน่ะมันสีดำสีดำเพราะอะไรสีดำเพราะใจดำสถาบันพระมหากษัตริย์คุณยังหมิ่นคุณยังด้อยค่าจนติดคุกติดตารางใช้เอกสิทธิ์สสเนี่ยคดีความอุทธรณ์กันเยอะแยะคิดดูแล้วกันด้อยใจดำยังไงอีกด้อยค่าทหารทั้งที่ทหารออกรบตัวเองนั่งปากแงบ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 อยู่ในห้องแอร์โจมตีทหารด้อยค่าทหารและในพรรคคุณมันสารพัดสิ่งเรื่องราวเยอะแยะมากมายตบตีเมียค้ายาฉกชิงวิ่งราว ของปลอมใบเอกสารปลอมนู่นนี่นั่นโน่นเต้นกระเด้าเสา นะคะทุกอย่าง อย่าไปหาว่าคนอื่นเขาเทาค่ะนะคะไอ้เทาไม่เทาอ่ะเดี๋ยวข้อกฎหมายเขาก็ออกมาชี้วัดเองแต่ของคุณน่ะเอาพรรคคุณน่ะให้มันขาวสะอาดบ้างเคยทำความดีอะไรเพื่อประเทศชาติมั่งนอกจากด้อยค่าพรรคโน้นพรรคนี้ไม่มีใครดีในสายตาคุณหรอกค่ะก็นะพรรคส้ม กินเงินเดือนฟรีมา2 เดือนแล้วไม่มีปัญญาไปต่อก็โทษฟ้าโทษดินโทษไปหมดทุกอย่างนะพ่อไม่ได้เป็นนายกพ่อพิธาไม่ได้เป็นนายกก็โทษเพื่อไทยทั้งที่เขายกไม้ยกมือเสนอชื่อให้ก็ไปหาว่าเขาตบัดสัตว์ก็สวก็จะช่วย ภูมิใจไทยก็จะช่วยก็แค่ให้ถอยจาก112เนี่ยเพราะมันเป็น จะไปแก้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงต่อองค์พระมหากษัตริย์ใครก็จะไปเห็นด้วยกับคุณนะพ่อพิธาคุณไม่ถอยไม่ถอยก็ไม่ได้เป็นจนมาตาเท้งอีกนะคะตาเท้งอีกมีโอกาสที่จะไปร่วมกับคุณอนุทินสัก 5-6 รัฐมนตรีก็ไม่อยากจะเป็นไม่อยากจะทำงานไปบีบปากบีบบังคับเขาให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นนะแล้วก็พอแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่แล้วจบไม่เสร็จเพราะจะไปบังคับเสียงสวอ้าว แล้วก็ไปหาว่าเขาเนี่ย มาเบี้ยวมาโกงมาอะไรอีกโอ้ตายคุณเลิกเป็นเด็กทารกค่ะนะคะเพราะคุณกินเงินเดือนคุณกินภาษีนะคะคุณก็เป็นแค่ ลูกหลานพ่อแม่ในครอบครัวคุณแต่คนทั้งชาติไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่คุณค่ะที่จะต้องมาอุ้มชูดูพฤติกรรมของคุณอย่าลืมว่าคุณเป็นผู้นำพวกเราคุณจะมานั่งแบบโอ้เด็กเล่นขายของไม่ได้ดังใจคนโน้นแกล้งคนนี้โกงคนนั้นเบี้ยวดูนิสัยตัวเองก่อนค่ะพรรคส้มคุณธนาธรเขาไปให้สัมภาษณ์เขาบอกเขาไม่ได้อยากเข้ามาเป็นอำมาตย์มีสายสะพายอะไรหรอกเป็นอะไรดูหนังจักรวงมากหรือเปล่าฮะไอ้พวกนี้เขาหนีไม่พ้นนะคะเขาหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องแบบเนี้ยคือจิตใจเขายึดติดไงยึดติดที่จะคุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์ไงยึดติดที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พรรคส้มอ่ะคุณผู้ชมเราเลือกมันเข้าไปสีตายถ้าเราเลือกมันไปมันแก้ปัญหาปากท้องอะไรไม่ได้หรอกปัญหาสงครามที่มีอยู่ทุกวันนี้มันก็แก้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเจรจาอย่างเดียว คือพูดง่ายๆนะคุณผู้ชมนะมันใกล้หน้าเลือกตั้งแล้วคุณก็ดูเอาแล้วกันค่ะว่า เด็กหัวเท่ากำปั้นพวกนี้มันจะนำพาปัญหาของชาติบ้านเมืองที่หนักหน่วงไปได้หรือเปล่าตะกะวิสัยทัศน์ยังย่ำอยู่กับที่ยังอยู่แต่กับรัฐธรรมนูญยังอยู่แต่กับทหารยังอยู่แต่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มันจะด้อยค่านะคะฝากไว้คิดด้วยค่ะอย่าได้สนับสนุนเชีย
มาพูดถึงพรรคประชาชนกันกรณีที่จ้องแต่จะแก้นะครับรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเลยโดยอ้างว่ารัฐธรรมนูญแบบนี้เป็นรัฐธรรมนูญของเผด็จการนะครับจะเอานายกออกมากี่คนแล้วในเวลาไม่กี่ปีผมถามหน่อยครับคนที่หลุดออกตำแหน่งแต่ละคนน่ะ ทำผิดกฎหมายทั้งนั้น ยกตัวอย่างได้เลยครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละตอนที่ไปคุยกับอังเคิล ผมถามว่าทุกคนคิดว่าผิดไหมสมควรที่จะออกไหม แน่นอนครับสมควรที่จะออกครับ ถ้าไม่ผิดมันออกไม่ได้หรอกครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอนุทินออกเพราะใคร อนุทินไม่ได้ออกเพราะรัฐธรรมนูญครับอนุทินออกเพราะพรรคประชาชนข่มขู่โดยที่ขู่ให้อนุทินต้องแก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นถ้าไม่แก้จะยื่นซักฟอก พอรัฐธรรมนูญพออนุทินนะครับไม่แก้ พรรคประชาชนก็ขู่ถ้าไม่ออกนะครับต้องคือขู่ เรียกร้องให้อนุทินลาออกซึ่ง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญแต่มันเกี่ยวกับพรรคประชาชนไปขู่เขา ว่าต้องออกจากตำแหน่งผมถามหน่อยครับว่ามันเกี่ยวรัฐธรรมนูญไหมไม่ใช่มันเกี่ยวที่ตัวบุคคลตัวสสทั้งนั้น ถูกไหมครับแต่พรรคประชาชนก็จะอ้างว่านี่ไงเป็นเพราะรัฐธรรมนูญชุดนี้ไงเห็นไหมเราถึงได้สสมาเราถึงได้นายกมาหลายคนในเวลาไม่กี่ปีที่ทุกคนออกคือทำผิดกฎหมายทั้งนั้น ส่วนอนุทินที่ออกเพราะพรรคประชาชนครับไม่ได้เป็นเพราะรัฐธรรมนูญอย่ามาอ้าง